กุ้งแม่น้ำผมบอกแล้วว่าอันเนี้ยอยู่ในโปรโมชั่น ถูกสุดแพลตินัมพันเก้าสิบเก้าบวกบวกก็คือกุ้งแม่น้ำจะเป็นไซส์ใหญ่ปรับขนาดมาเรียบร้อยแล้วก็วันนี้ตั้งเป้าไว้ว่าไม่อ้วกไม่กลับ หลักๆเลยนะอูนิโอโทโร่โฟกาที่ผมเล็งไว้หลักๆเลยนะวันนี้
เพราะวันนี้เราจะไปกินแบบดุดันไม่เกรงใจใคร หนึ่งร้อยห้าสิบคำ
โอโทโร่ครับดูดูสีแบบว่า อย่างเนียนอ่ะผมบอกเลย ชิ้นใหญ่มาก อืม อืมดีว่ะ อืม
ฟินอ่ะ
อืม
อ้าวเฮียน่ะกินไม่ทันเฮียอีกแล้ว
อืม สวัสดีครับผมอยู่กับช่องนักกล้ามหมื่นแคลนะครับผมแล้วก็วันนี้เราอยู่กับ krit tone นะครับผมแล้วก็เอโกะนะครับผมวันนี้เรามากันที่ Wisdom Buffet นะครับผมซึ่งเป็น International Buffet ที่ใหญ่มากๆแล้วก็อาหารนี่ค่อนข้างแบบหลากหลายเลยมีหลายราคานะก็จะมีตั้งแต่แบบ Platinum Diamond Elite แล้วก็จะมีเป็น Crown ซึ่งบุญเราไม่ถึงครับ
เอาไม่ถึงแล้วพี่
ไม่ถึง Crown ครับ Crown มันจะ
ผมก็มากับนักกล้ามเหมือนเขาต้อง
ก็วันนี้มาแล้วก็คือตั้งใจว่าต้องแดกให้คุ้ม
ครับ
นะแล้วซึ่งที่เนี่ยมีอูนิด้วยอูนิโอโทโร่อะไรอย่างงี้กินไม่ได้
กิน ไม่ได้เพราะว่าแพ้อาหารทะเลแต่มันจะมีพวกแบบสเต็กแล้วก็โฟกัวอะไรอย่างเงี้ยปลาทานได้ครับ
อ่าอันนั้นคือ อันนั้นคือพวกโฟกาสเต็กคุณกินได้
ได้ครับปลาก็ทานได้อะไรที่ไม่มีแบบกระดอง
อ่าเพราะคุณไม่กินแมงสาบโอเคเดี๋ยวเราไป ดูว่าวันนี้เราจะสั่งเยอะขนาดไหนปะแล้วก็อาหารมันจะน่ากินขนาดไหนรสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูข้างใน
เพราะวันนี้เราจะไปกินแบบดุดันไม่เกรงใจใคร หนึ่งร้อยห้าสิบคำ
โอเคครับผมอันนี้อยู่กันในห้อง private แล้วอ่าอันนี้ซึ่งเป็นห้องปาร์ตี้ซึ่งจำนวนที่แบบว่าจะใช้ห้องนี้ได้เราจะขึ้นเทคไว้ให้ตรงนี้นะครับผมจะมีจำนวนที่แบบว่าต้องใช้บริการกี่คนกี่คนถึงจะเข้าใช้ห้องนี้ได้อ่าแต่ว่าวันนี้เราก็ค่อนข้างเยอะพอสมควรหมายถึงว่าอาหารที่จะสั่งนะอ่าแล้วก็วิธีการสั่งนะครับผมก็สั่งได้ผ่านตัวแท็บเล็ตนะครับผมก็จะมีอยู่ข้างบนว่าเราเป็นโปรโมชั่นอะไรแล้วก็จิ้มแล้วก็สั่งได้เลยเนาะปกติเขาจะให้สแกนผ่านมือถือใช่ไหมเครื่องเดียวแล้วเวลาสั่งอ่ะคือมันจะต้องรอเหมือนเราจะสั่งพร้อมกันหลายๆคนไม่ได้แต่ว่าในเนี้ยก็คือเขาจะให้มาแบบสองเครื่องสามเครื่องก็คือสามารถขอเขาได้แล้วเราสามารถสั่งแบบของใครของมันก็ได้ที่ผมมาที่นี่คือมันมีอูนิด้วยอูนิอยากกินอูนิอยากกินโอโทโร่แล้วก็พวกอาหารญี่ปุ่นมีซุปทรัฟเฟิลแล้วก็จะมีเป็นตัว กุ้งแม่น้ำผมบอกแล้วว่าอันเนี้ยอยู่ในโปรโมชั่น ถูกสุดแพลตินัมพันเก้าสิบเก้าบวกบวกก็คือกุ้งแม่น้ำจะเป็นไซส์ใหญ่ปรับขนาดมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีเป็นตัวคานิมิโซะทรัฟเฟิลนะครับผม ซึ่งรู้สึกว่าจะย้ายจากตัว Diamond มาอยู่ในตัวแพลตินัมแล้ว อ่า ก็เรียกว่าคุ้มแน่นอนนะผมวันนี้ ก็วันนี้ตั้งเป้าไว้ว่าไม่อ้วกไม่กลับคุณรู้เปล่าว่าสองพัน
โอเค นั่นคือเป้าของพี่เขา
สองเก้าเก้าเก้า
ครับ
บวกบวกนี้ก็น่าจะประมาณสัก สามพันห้าร้อย นะ ซึ่งราคานี้ก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะ สั่งครับผมสั่งแหลก เดี๋ยวเราเริ่มสั่งกันเลยไหม
เฮียจะไม่ให้โอกาสกินอันอย่างอื่นเลยเหรอ
ต้องกดสั่งอาหารก่อนเปล่าพี่กิตสั่งอะไรครับพี่กิต
สี่ห้าหกเจ็ด
สั่งสเต็กไปหนึ่งครับ
เก้าสิบ
แล้วก็น่าจะแค่นั้นอีก
เฮ้ยคุณชอบกินแบบว่าพวกอ่าซูชิพวกเอโคอะไรอย่างงี้บ้างไหม
ทรัฟเฟิล ซูชิก็กินบ้างครับแต่ว่าน่าจะเป็น
อ๋อมันส่งได้ทีละสิบ
อ๋อส่งได้ทีละสิบไม่ใช่ปัญหาส่งได้ทีละสิบนะครับผม
อยากกินอันนี้ครับ
ในหมวดของ Western เรามีกุ้งอ่า lobster เทปิโดแบบไม่อั้นด้วยว่ะ เดี๋ยวนะ คุณจิ้มอะไร คุณจิ้มแซลมอน เดี๋ยวนะ คุณกิต
ครับ
คุณ
ราคานี้พี่
คุณมากินราคานี้คุณกินแซลมอน
ใช่บอกแล้วไม่คุ้มครับ
คุณต้องกินโอโตโร่ดิอ่ะตอนนี้อาหารมาเต็มโต๊ะแล้ว ผมจะบอกว่ามันมาไวมาก เมื่อกี้คือแยกแยกกันสั่ง แต่เวลามันมา มันมารวมทีเดียวแล้วมันเยอะมากๆนะผม
คุ้มมาก ไม่มีที่วางแล้วอันนี้
อ่า
เยอะขนาดแบบเราวางบนเก้าอี้แล้วนะครับ
ใช่ตอนนี้คือวางเนี่ยแล้วเขาก็เขาก็แบบมาเรื่อยๆเลย
เราก็วางวางทับกันตรงนี้
เดี๋ยวเราแนะนำก่อนนะผม ตัวที่อยากจะแนะนำเลยสำหรับให้เพื่อนๆมาทานได้ไม่แพงราคาเริ่มต้นที่
ครับ
หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บวกบวก
ครับ
ก็จะมีนี่เลยกุ้งแม่น้ำ อันนี้คือเป็นไซส์ที่แบบปรับมาแล้วใหญ่ขึ้น
ใหญ่
สั่งได้ไม่อั้นนะครับผมตัวนี้ อ่า แล้วก็จะมีเป็นนี่ครับ เป็นคานิมิโซะทรัฟเฟิลนะครับผมตัวนี้ มันจะมาแบบว่าบนเตาก็ได้ หรือว่าให้เขาทำมาให้ก็ได้
ครับ
นอกนั้นก็ตามที่พวกคุณเห็นนะครับผม คือมันเยอะมากๆ มาครับ เราเริ่มเลยครับเอโกะคุณกิตเชิญครับผม คุณกิต เรามีเวลาทานทั้งหมด สองชั่วโมงนะครับผม
จุ๊บปะงั้นพวกหนูกินเลยนะ
แต่ทานแบบเศร้าๆแบบคนทานกุ้งไม่ได้ครับ
แต่ว่าคุณทานปลาได้
เสียดายมาก
ครับ
อันนี้เป็นเมนูของเชฟป้อมนะ เชฟกระทะเหล็กอาหารจีนนะครับผม เป็นพาสต้าเส้นดำแล้วก็จะมีเป็น lobster อยู่ข้างบนนะ
กินแล้วนะฮะกุ้งมันกุ้งโอ้โหมันเยอะมาก อือหือ
อืมผมจะบอกว่าผมมาเล็งอูนิไว้หลักๆเลยนะอูนิโอโทโร่โฟกาที่ผมเล็งไว้หลักๆเลยนะวันเนี้ย อืมอร่อยว่ะ
กินก่อนเดี๋ยวแม่งไม่ได้กิน
อูนิดีมากพี่กิต
วิน
สักคำไหม
ไม่อยากยังไม่อยากตายครับ
อร่อยมากที่นี่ใช้อูนิ
อร่อยเลยอ่ะ
ไม่ใช่อูนิที่แช่แข็งแน่นอนอูนิสด
หวานมาก
โอ้ดีแบบดีจัดแล้วก็ข้าวซูชิอ่ะให้มาคือแบบไม่ได้เยอะให้มาในปริมาณที่แบบพอเหมาะ
แต่เฮียมีบางอย่างที่มันไม่ตรงปกเว้ย ในรูปอ่ะมันเล็กตามผ่านมาแบบหนามากตกใจอ่ะ
โฟกา
อืม
พี่กิตครับโฟกาพี่กิตกินได้ครับพี่กิต
ชิ้นใหญ่มาก
ครับอยู่ตรงไหนครับ
โฟกาครับนี่ครับ อันนี้เป็นกุ้ง lobster อร่อย มันเป็นกุ้ง lobster ผัดไข่เค็ม รสชาติแบบกำลังนัวเลย
ที่กินไม่ได้ใช่ไหมมันปู มันปูแล้วก็มีทัฟเฟิลจริงๆมาแปะ ปกติมันก็จะเป็นแค่ truffle oil อันนี้มีทัฟเฟิลจริงๆแปะด้วย อืม
ดีป่ะ โอ้ยน่ากินอ่ะมันเป็นข้าว อืม
น่ากินอ่ะ
นี่ตั้งแต่เปิดมาเราซัดอย่างเดียวเลย
เฮียสแกลลอมนะขอตัว
ไม่กิดกูหงอยไปเลยอ่ะกินอาหารทะเลไม่ได้อ่ะ
ได้ครับบางทีก็คิดถึงอาหารทะเลนะ
จริงๆก็กินได้บ้าง
ไม่น่าได้เลยครับคราวที่แล้วที่กินก็คือแบบเข้าโรงพยาบาล
โอโทโร่ครับดูดูสีแบบว่า อย่างเนียนอ่ะผมบอกเลย ชิ้นใหญ่มาก อืม ไม่กิดลองโอโทโร่ปลากินได้
ได้ครับ
มันจะมีความมันแบบค่อนข้างเยอะนะโอโทโร่ มันแต่ดีมาก แต่มันมันเนาะ
อืม
ดีเนาะ
เนี่ย
อืมดีว่ะ อืม
ก็ฟินอ่ะ
อืม
อ้าวเฮียน่ะกินไม่ทันเฮียอีกแล้ว
อืมเขาเรียกว่าอะไรวะก๋วยเตี๋ยวหลอด กุ้งทอดปะ อร่อยว่ะไอ้บอก
กินก่อนเลย
ลงกับมุ่งมันชิกกุ้งแล้ว อืม ปกติพี่กิจชอบกินแบบบุฟเฟ่ต์ชอบชอบไปกินบุฟเฟ่ต์ไหมปกติส่วนตัวแล้วอะ
อืม ไม่ค่อย
ทำไมอะเพราะว่าอะไรอะ รู้สึกว่าเรากินน้อย
ก็แบบ เป็นคนที่แบบกินน้อยตอนกลางวันแต่ตอนกลางคืนแบบ ตีสองอะไรเงี้ยจะ
แต่ตอนนี้คือสี่โมงอะนะสี่โมงนี่ถือว่า
แบบมื้อแรกจะจะทำ
แล้วหลักๆอย่างพี่กิจจะไม่กินไม่กินพวกอาหารทะเล
ครับ ครับ
พวกหอยกุ้งปูอะไรเงี้ยกินปลาได้บ้าง
ปลาปลาได้เลยครับ
แล้วหลักๆพี่กิจจะกินอะไรอ่ะ
เนื้อไก่
เนื้อไก่หมู
ใช่
คือมันกุ้งรวมแล้วสิบตัว
มันกุ้งสิบตัว
ใช่
คุณใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดเหรอ
หนึ่ง อืม อร่อยมาก
ผมว่าเอโกะเป็นคนที่ชอบกินกุ้งแม่น้ำมากแล้วพอมากินที่เนี่ยเป็นไง
อร่อย อร่อยเลย
สดไหม
เนื้อเด้งหวานไม่คาว
ดี
ดีมันกุ้งเยอะด้วย
ราคาชุดเริ่มต้นก็สามารถทานได้แล้ว
เออมันน่ารักตรงที่ราคาเริ่มต้นเนี่ยคือมีอันนี้ให้ด้วย
อืมพันเก้าสิบเก้าบวกบวกก็ทานได้แล้วดูตับห่านดิเนี่ยโคตรใหญ่อ่ะ
ในโลกอ่ะมันไม่ใหญ่ขนาดนี้นะตับห่านอ่ะหนูมาแล้วหนูสั่งแล้วตกใจอ่ะ
ผมต้องทวีตพี่กิตดีๆหน่อยพี่กิตมาคนละครึ่งนี่ไงคนละครึ่งนี่ไง มันต้องจิ้มซอสป่าวะ
อาจจะถ่าย skill คนถ่ายวิดีโอครับเบื้องหลัง นะครับต้องกินไปถ่ายไปนะครับ
นี่ครับผมกินเยอะแบบนี้นะครับผมเรามีตัวช่วยนะครับผมแต่ว่าเราจะต้องไปออกกำลังกายแล้วก็คุมอาหารนะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็น SMILEMATCHA นะครับผมช่วยเร่งการเผาผลาญนะครับผมลดไขมันสะสมอ่าแต่ว่าต้องออกกำลังกายควบคู่จริงๆนะแล้วก็คุมอาหารด้วยนะไม่ใช่แบบกินแบบนี้นะ เออก็ไม่สามารถช่วยอะไรคุณได้ก็เดี๋ยวผมว่ากำลังจะกลับมา diet ละเร็วๆนี้ก็จะได้ขึ้นแข่งสักเวทีหนึ่งก็จะใช้ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับผมแล้วเดี๋ยวไปดูการเปลี่ยนแปลงว่า สี่ห้า เดือนไหมพี่ตีเราจะหุ่นเป็นยังไงนะครับผมก็สนใจสั่งซื้อก็จะทิ้งไลน์แอดไว้ตรงนี้นะครับผม
ได้
เนี่ยเลยเหรอ
ไม่เพราะว่าผมอะกำลังจะเข้าสู่ในช่วงของ diet แล้วอย่างเวลาไปข้างนอกอะมันมีปัญหาอย่างที่พี่กิตบอกมันจะให้พกเวย์มันไม่สะดวกบางทีถ้าเกิดว่ามันมีพวกเนื้อแห้งติดไว้ในรถอะไรเงี้ยซึ่งล่าสุดผมก็พกของคุณไปสองซองอยู่ในรถ
ได้เดี๋ยวผมส่งไปกัน
คือมันมีเมนูค่อนข้าง
เยอะมา
เยอะมากๆไม่ใช่ว่าคำไม่ใช่คำว่าค่อนข้างดีกว่าเยอะเลยแล้วก็อาหารอ่ะเวลาสั่งอ่ะคือเสิร์ฟเร็วมากแล้วก็เหมือนจานๆผมว่ามันดีตรงที่ว่าเขาไม่ได้จัดมาอย่างหนึ่งโดยที่แบบปริมาณมันเยอะมากจนเกินไปอ่ะอย่างเนี้ยพวกเนื้อพวกอะไรเงี้ยมันก็จะมาในปริมาณที่เหมือน
ก จะได้กินได้หลายอย่างเลยอ่ะ
สองคำหมดอะไรเงี้ยเออจะได้ลองได้แบบหลายๆอย่างเนาะเดี๋ยวเรามาลองคานิมิโซะนะครับทรัฟเฟิลด้วยนะครับผม
ไม่ใช่รายการที่โพสต์ทุกรายการ
โอ้ยมันข้น
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้ค่ายก็จะเป็นคนหานี่แหละแล้ว มันก็ได้แบบหลายๆแก๊งอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
อร่อย
ได้ตัวท็อปหมดเลยนะ
อร่อยอร่อยมาก
พี่จูก็เลยจะไป
เราไม่รู้เขาแล้วแต่แต่เขาก็ไปกับเราไงแต่ว่าพี่อาจจะแวะไปหรือเปล่า
โอ้
เรามีเวลา
ดี เริ่มต้น หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทสั่งได้แล้วกุ้งแม่น้ำด้วย อ๋อคือคุณอยากทำอย่างนี้
แบบชอบให้มันแบบแข็ง
อ๋อ ถึงบอกไม่ต้องราด
ๆใช่ครับ
อร่อยนะคะลูกค้า
มันเป็นสไตล์ของคุณนะ
มันเหมือนแบบได้กินช็อกโกแลตชิพ
อ๋อ พี่กิตจริงๆแล้วเป็นสายขนมหวานกันนะเนี่ย คุณชอบกินขนมหวานอะไรเงี้ยเหรอ
แต่ว่าถ้าถ้าเป็นช็อกโกแลตนะถ้าเป็นพวกแบบเอ่อ ผลไม้อะไรอย่างงี้จะไม่ใช่ไม่ใช่สไตล์
อ๋อ ชอบเป็นพวกช็อกโกแลตขนมหวานอะไรอย่างงี้
ใช่ชอบช็อกโกแลตซะมากกว่าที่เคยถ่ายแบบรายการกินแต่ขนมหวานนะ
คุณ ไม่เคยครับ ผมไม่ค่อยชอบกินขนมหวานเท่าไหร่ กินได้นะ แต่ว่าไม่ค่อยชอบ ชอบกินพวกหนักๆมากกว่า แต่พี่กิตอิ่มแล้วเหรอ เรายังมีเมนูเยอะเลยนะ เมื่อกี้ที่สั่งไปประมาณห้าสิบสามรายการ
ห้าสิบสามรายการ
ก็อันนี้คือหมดเวลาการสั่งแล้ว สองชั่วโมงแท็บเล็ตมันจะล็อก เออ
เศร้ามากนะครับ
ยังไม่อิ่มใช่ไหมเราอ่ะ
แต่เมื่อกี้กำลังจะสั่งเพิ่ม
อ๋อกำลังจะสั่งเพิ่ม
เป็นไอติม
สั่งไอติม ก็แนะนำนะผมสำหรับคนที่อยากจะกิน International Buffet ที่แบบว่าเจ๋งๆ จริงๆเขามีหลายสาขานะ แต่ว่าวันนี้ที่เรามาใช้บริการก็เป็นสยามพารากอนชั้น สี่ นะครับผม แล้วก็โปรที่เรากินโปรโมชั่นในวันนี้ก็จะเป็นตัว Elite สองเก้าเก้าเก้า บวกบวกนะครับผม อ่า ก็เป็นชุดที่เกือบจะสูงสุดแล้ว หวังว่ารอบหน้าเราจะได้ไปกินชุดคราวนะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เลขมงคล แต่ว่าถ้าแบบสำหรับคนที่จริงๆอ่ะผมว่าชุดเริ่มต้นของเขาอ่ะ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทอ่ะก็คุ้มแล้วนะ มีกุ้งแม่น้ำ มีคานิมิโซะใช่ป่ะ ขนมหวานอีก แล้วก็จะมีพวกไอ ซูชิน่าเยอะอยู่นะ
เยอะ
จริงๆอ่ะมันต่างกันแค่ไม่เยอะเท่าไหร่ เออ ผมว่าผมว่าก็คุ้มอยู่นะ เนี่ยก็จะทยอยมาเรื่อยๆนะ มันมีเมื่อกี้ก่อนหมดเวลาใช่ป่ะกูจิ้มสั่งใหญ่เลยเว้ย อ่ะเนี่ย
ๆอ่ะ
มันก็จะทยอยมาเรื่อยๆนะครับผม วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวฝากนี่ครับ กิจโชน TikTok กิจโชน
K R I T T O N E Good
เฮ้ยแล้วก็นี่น้องสาวเราเอโกะนะครับผม
So hungry.
ช่องเชิงแม่งไม่ทำแล้วไอ้เหี้ย
ทำอยู่
ทำอยู่อ่ะคุณทำอยู่ใช่ไหม
อีกสองสามนั้นค่อยอัพอีกสักคลิปหนึ่ง
อ่า แล้วก็ฝาก Wisdom ด้วยนะครับผมจะทิ้งเอ่อเพจของเขาไว้ให้ตรงนี้นะครับผมมีหลายสาขาเลยสะดวกสาขาไหนก็ไปสาขานั้นนะครับผม
ตอนนี้นะครับ อิ่มแบบดุดันไม่เกรงใจใคร
โอ้นี่ไงมาแล้วพี่กิตพี่กิต วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ